วันนี้นะครับผมอยู่ที่ สวน แคคตัสการ์เด้นนะครับ อยู่ที่ แปดริ้วนะครับ หลังภูกระเอนะครับ หลังอุ๋มนะครับ ร้านขนมนะครับ วันนี้ก็จะพาเข้ามาชมนะครับ รอบที่แล้วก็ ถ่ายไปให้ชมแล้วครับ แต่ว่า ผม มือมันเร็วไปหน่อยนะครับ มันก็จะแบบดูไม่รู้เรื่องนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาแก้ตัวนะครับ จะพาเดินชมสวนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละแถวนะครับ มันเยอะมากนะครับ ให้ดูจากโน่นนะครับ มีอยู่ประมาณหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ผมอยู่ตรงกลางนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ตรงกลางครับ โอเค เดี๋ยวก็จะ โอเคครับ ผมก็จะพาชมนะครับ โอ้ สวยมาก อันนี้นะครับ อันนี้ก็มีหลายราคานะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ อันนี้แมม แมม ขนนกเหรอ นู่นนะครับ ดู คือมันมีหลายขนาดนะครับ ต้อง มาเลือกดูนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแมมทั้งหมดเลย โน่นนะครับ เยอะมาก เต็ม นะครับ โอเค แล้วทีนี้ มาโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ด่างคลิป เอา อันนี้ หนึ่งกระถางมีสองต้น ร้อยหนึ่งนะครับ เป็น แอล บี ลูกผสมกับด่างคิดแท้ แอล บี แท้ ไม่ได้ขาย
ขอโทษครับพี่พอดีเห็นว่าเปียกตรงเนี้ย
อ๋อ
ลมมันพัดมา
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับวางตรงนี้เลยนะครับ
นี่นะครับ ที่ผมสนใจก็โซนนี้ครับ แอล บี นะครับ แอล บี แอล บี สวยมากเลย แต่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดภูอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สวยดี อ่า นี่แหละ ผมน่าจะมาเอาตรงนี้แหละ <laughs> น่าจะเอาโซนนี้นะครับ แอล บี นิ่งพอหรือยังไม่รู้ ต้องค่อยๆดู นี่ครับ แอล บี ให้ดูตรง แอล บี นานๆหน่อยนะ แอล บี เยอะมาก สวยๆ เนี่ยครับ เยอะมาก
L เออเอาลูกผสมได้ นับคูให้หนูหน่อยเลยถ้าเจอสิบ
ที่มีสองต้น ที่มี สองต้นหนึ่งกระถาง
หนู
ด่างไม่ขาย ด่างไม่ขาย ที่มี นี่ครับราคา เดี๋ยวนะ ผมตีความหมายกัน ที่มีสองต้นต่อหนึ่งกระถาง ราคาร้อยหนึ่งอ๋อ นี่ครับ ที่มีสองต้น สองต้นก็อันนี้มั้ง สองต้นหนึ่งกระถาง ราคาหนึ่งร้อย แอล บี นะครับ ถือว่าสวยนะครับ ดู นี่สวยดี
นะคะ
แต่ถ้าด่าง อันไหนด่างไม่ได้ขาย ที่มีหนึ่งต้นต่อกระถางแปดสิบบาท
เอาอันเนี้ย เอาอันเนี้ยแต่ช่วยนับภูที่เยอะอะ ภูเยอะ
ภูภูไอ้จุดๆเหรอ
นี่ครับ เยอะมาก
ไม่ใช่กีบเนี่ย
อ๋อกีบเยอะ
สิบอัพอ่ะ
นี่ครับ แอล บี เยอะมากเลย ทั้งเต็มโต๊ะ เป็นร้อย เป็นร้อยเป็นพันต้นนะ
ๆทำไมไม่บอกเอาร่มมาด้วย
รอบนั้นมาไม่มีนะครับ
อ่า
ยังไม่มี
ร้อนอ่ะโอ้โห
นี่ครับ แอล บี
แปดสิบอันเนี้ยสิบ
นี่ครับ โซน แอล บี ก็จบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ ซอยนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซอยนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกซอยหนึ่ง อ๋อ ซอยนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวมของ มะพร้าวทะเลทรายนะครับ ก็ดูเอานะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้บอกราคานะครับ ไม่ได้บอกราคา โอเค เดี๋ยวไปดูอื่นต่อ อ่า อันนี้อีกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้อีกอันนึงนะครับ สวยดีนะผมชอบมากเลย เป็นขนสวยมากเลย เยอะนะครับ นี่ สีขาวๆอ่ะ สวยดีนะครับ สามร้อยห้าสิบนะ นี่ครับ ขนสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบ ดูนะครับ ร้อยห้าสิบ นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ร้อยห้าสิบ อันนี้อีกร้อยห้าสิบ นี่นะ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร ใช่เมลูไหม ไม่ใช่อะ ไม่รู้ ดูเอาครับ คน คนที่ <laughs> รู้เขาคงรู้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอื่น อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบ ราคา นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เนี่ยครับ สามร้อยห้าสิบ ดูเอานะครับ ดูเอานี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ไม่ยังไม่รู้ชื่อ <laughs> นะครับ ก็ดูเอานะครับอันนี้แมมขนแมวนะครับ แมมขนแมว อันนี้ก็สองร้อยนะครับ สองร้อย ราคาสองร้อยนะครับ ก็เป็นพอตนะครับ มีดอกด้วย สวยดี ดอกสวยดี
เจ๊นี่ไงถังเงิน
นี่ครับ สองร้อย
สี่ร้อยห้าสิบมีปุ๊บเดียว
อันนี้ <laughs> น่าจะอันที่ตัดออกจากตรงโน้นเมื่อกี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกมีราคาบอกนะครับ นี่ให้ดูต้นมันสวยดี นี่ครับ อะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ชื่อนะครับ อันนี้อีกนะ อันนี้แอดโปแอดอ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ขึ้นสมองนะครับ ขึ้นสมอง สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สวยดี นี่ครับ ขึ้นสมอง มาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวนี้ร้อยห้าสิบนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ แต่ก็ถือว่าสวยดีนะ มันเป็น ออก <laughs> ไม่รู้ชื่อนะครับ ดูเอา อันนี้แมมขนอุย แมม แมม หุยเหรอ นี่นะครับ ร้อยห้าสิบ นี่นะ ก็ไซส์ก็ใหญ่อยู่นะครับ มา มาที่โลบิเวียนะครับ แปดสิบบาท แปดสิบบาทดู ตัวนี้ซันโคสตรอเบอรี่นะครับ ไม้เมล็ดหรือเปล่าเขียนว่าเมล็ดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สีสวยมากเลย สีเป็น ออกชมพูชมพูนะครับ อมชมพู สามร้อยห้าสิบ สวยดี อยากได้อันนี้ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ดูครับเยอะมาก แล้วก็ส่วนนี้นะครับ แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาท โอ้แปดสิบบาท ยิมโนนะครับ เยอะมากนะครับ ยิมโน นี่ เยอะมากครับ นี่โอเค ก็เนี่ยครับ ทั้งแถบเลยครับ เยอะมากนะ โนน สุดโน่นนะครับ ยิมโน แปดสิบบาทนะครับ ราคาแปดสิบบาท แปดสิบบาทนะครับ คงเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ไซส์ใหญ่นะครับ แปดสิบบาท ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่นะครับ แปดสิบบาท โอเค อันนี้เป็นโซนยิมโนนะครับ อ่า อันนี้ห้าร้อยหกร้อย มันชื่ออะไรอ่ะ แต่ว่าดูใบแล้วสวยดีนะ นี่ครับ สวยดี <laughs> โอเค ส่วนนี้อีกนะครับ สวยดี โอ้ เยอะเลย ราคาตามป้ายนะครับ ราคาตามป้าย นอนไม่ขายนะครับ อันนี้ไม่ขาย นี้ห้าสิบบาทเอง นี่ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาท นี่ครับ ต้น อันนี้ต้นละห้าสิบ น่าจะเป็นอะไรนะ แอตโตหรอ ห้าสิบบาท โอเคอันนี้ก็เป็นแอตโตนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็ราคาแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาท ถ้าราคาส่งก็ เออ ราคาส่งแปดสิบ ราคาปลีกก็ร้อยหนึ่งนะครับ ก็ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ แอตโต อันนี้ก็ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งโอ้ ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่นะ สวยดี มีขนนี้ด้วย มีขนเหมือนสำลี <laughs> สวยดีครับ ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยเดียวนะครับ ร้อยเดียว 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 อันนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะ สวยมากเลย ยาวด้วย สีขาว เขาเรียกอะไรไม่รู้ สามร้อยห้าสิบ โอเค เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น โอเค อันนี้ก็เป็นยิมโนนะครับ โซนยิมโน หัวสี อันนี้ก็สองร้อยนะ ใครชอบยิมโนหัวสี อันนี้ก็เป็นยิมโนนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ สองร้อยห้าสิบ นี่นะครับ โน่มีดอกมีฝักแล้วนะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็น ไลท์ท็อปนะครับ สวยมาก ส่วนตัวชอบนะครับ นี่ครับพอตละพัน พอตละพันนะครับ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับ สวยมาก เหมือนช็อกโกแลต เหมือนขนม เหมือนมะกะลอง อืม คือสวยดีอ่ะ นี่ครับ เยอะมาก พอตละพันนะนี่ พอตละพัน โอ้ย สวยๆนะครับ นี่ดูตรงนี้ โอเค อันนี้ก็ เป็นโซน ไม่แน่ใจว่าขายหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่เห็นราคา ดูครับเยอะมากเลย เต็มเลย อันนี้อะไรอะสวยดี ตอบูเหรอเขาเรียกอะไรไม่รู้นะผมไม่รู้จักชื่อ แต่สวยมาก เนี่ยครับ ใหญ่มากเลย อันนี้มีชื่อไหม มันต้อง อ๋อ อันนี้อันเล็ก มันต้องใหญ่เท่าอันโน้นแน่นอน อ่า อันนั้นใหญ่ อันนี้อันเล็ก อ่ะ แล้วก็ อันนี้อีกนะครับ เยอะมาก อันนี้ราคา เดี๋ยวนะครับดูราคา อันนี้ หกร้อยห้าสิบครับ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ พอร์ตใหญ่นะ พอร์ตเท่าฝ่ามือเลย
ตัวตัวหนึ่งหรือเปล่า
หืม
ตัวต้น
นู่น แถวบี แถวบีอยู่นู่น โอเค โอเคครับ
ต้องถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ
ก็
เขายืนตรงนี้นะ
ส่วนนี้ก็ มาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บอนไซพรีวิว สวัสดีครับ